โครงเราก็ได้แล้วนะคะ นี่คือโครงของเราใช่ไหม โครงต้นคริสต์มาส เอาอะไรเอายอดอันนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้ก่อน มันติดกันไหมเนี่ย
มันไม่ใช่พี่พี่มาร์ค
เอาพี่มัดเหรอเอาสีนี้ก่อนนะแม่สีนี้ก่อน
สีนี้เหรอ เป็นยาดิ
แล้วก็พันค่ะ
เป็นยาแล้วเหรอ
ยาวแล้ว เอาให้พันให้เดี๋ยวพันตรงนี้ก่อน พันได้ไหม พันไม่ให้เห็นอันนี้พันไหม พันไม่ให้เห็นอันนี้นะคะไม้ค่ะ หมุน หมุนไป หมุนไปเออ
อยู่แล้ว
หมุนมา หมุนไป ตรงไหมโอเค เนี่ยไป มาสีนี้มาหมุนนี้
มาก่อน
มายัง
เอ๊ะ
เสร็จแล้ว เอาก็อันนี้พันต้นมันให้มันเห็นนะคะ พันนี้มาพัน
เอา
พัน
ทำไมอ่ะ
ไหนล่ะ ติดกัน เอาออกก่อน
ไม่ออกเป็นแล้วเหรอ
อ่ะพัน พันมาพันเลยโอเค พันได้หลายรอบ ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะคะ อ่ะพันกันไหนลองดูดิแม่มัดทำไมโอ้ย เอาไว้พันได้หลายรอบ
ไม่ใช่ต้องมาเลย
เออเออเออมัดเดี๋ยวค่อยมัด
มันไม่เห็นมันไม่เรียบร้อย
เออ เอาค่ะ โอเคสีใหม่มา สีอะไร สีชมพูดิชมพู ใต้เนาะ สีแดงก็ได้ มาสีแดงมา
มันติดตาเนี่ย
เอาติดกันนะ
ไม่มีพลังเยอะเอาออกได้
นี่มาทางนี้
ว้าว
หมุนออกแล้วนะหมุนอีกข้างนึง หมุนไหม หมุนอีกข้างนึง นะ หมุนทางนี้ อ่ะหมุน
ไอ้ตัวเล็กอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำกันเลยเหรอ จะได้ไง โอ้โห หักดุด
มองไม่เห็นละฮะ สีอะไร สีนี้ เอียบ
อันนี้ติดมาติดเอาไว้ข้างบน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาติดเอาไว้หมดเลยสองอันเลยนะแม่
เอามาอีกแม่พันให้
เอาไป
เอามาแม่พันให้
ดูจิไหม
เดี๋ยวค่อยติด เอามาแม่พันให้อีก อีกไหมสีไหน
ได้ยังไม่แกะเลยอ่ะ ไหนที่มุมมันไม่แกะ สีอื่นมันจะหมดแล้วแม่ นี่ เดี๋ยวสีอื่นแล้ว
มาเอามา ดึงขาดทำไม หยิบมา เอาหยิบมาสิ มาสีไหน เอาสีเหลือง นี่สีเหลือง เออ สีเหลืองมา
แม่มันหมดแล้ว
เอาหยิบมาพันหยิบมาหยิบมาแม่พันให้
ไปที่อีกกัน เดี๋ยวฟูไปแล้ว
ทอง มาที่ไหน ทีนี้ มาพันกันเลยขาดดึงมันขาด ทางนี้พันมาทางนี้ พันมาทางนี้
นะ
มาทางนี้เดินมาทางนี้ อ่ะเดินไปเดินเดินเดินไปข้างหลังไหม เดินไปข้างหลังเดินไปโน่นเดินไป เดินไป เดินไป เดินมา ไป เอาสีเขียวมา มันไม่พอเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ โอเคค่ะมันไม่พอเดี๋ยวเราจะไปซื้อใหม่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับมานิดนึงตัดถอยก่อนเดี๋ยวแม่ขยับมา
ขอดูต่อจะขาตั ไม่ได้
โตถอยมาที่โต๊ะ มองเห็นไหม ยืน
นี่เจตาเจตาเจตา
โอ้ยอย่าเพิ่งดึง
เจตาตา
โอ้ยพอพอมันจะตก
ตาตา
อ่ะไปเอาไป ใส่ มาใส่ เอาลงมาก่อน ลงมาลงไปเลยนะ ย่าน
เย่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอทีไว้ตรงนี้
อืม
มันมันจะลุกขึ้นไป
อืม ว่า
แม่มันจะไปชาดูแล้ว นี่ เนี่ย อ้าวมันตกได้
อืม
ที่ทางอาหาร
มันหลุด มันพันใหม่ที่มันหลุด เอาออกที่เก้าอี้ เก้าอี้ออกก่อน
อ้าว
มันหลุด
แม่จ๋าดู
ครับ
อันนี้ตัวมันอยู่
เมื่อกี้มันหลุด ถอยออกไป เอาออกไปก่อน เอาเก้าอี้ออกไปก่อน ไม่ดึงไป ดึง
มันไม่
ดึงวนไป ไปดึงมา ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาต่อเอามาต่ออีก
นี่แหละ
เอามาถ่ายรูปถ่ายรูป
เนี่ยแย่
ถ่ายรูปอยู่
นี่
จุนโตบังทำไมล่ะ โตอย่าบังสิ
ห้องอยู่ไหน
เอาสีนี้เอาสีเขียวสีเขียว
ไม่เห็นหน้าตาเลย เอาหมวกขึ้นอีกลูก มันปิดตาน่ะ
เดี๋ยวยายทำให้
จ้า
เดี๋ยวยายทำหล่อให้
เอ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวก่อน
ไม่หล่อเลย
เห็นหน้า
ยังเลยยังไม่เห็นเลย
ได้แล้วสีเขียว
เออหล่อแล้ว
อ่ะไปเดินเดินไปเดินนี่นี่โตเดินอ่ะจับไปคนละอันไปคนละโซนเดินมาทางนี้เดินมาอ่ะเดินมาค่ะตา
ก่อน อีตา
ตาเดินมาเนี่ยโอ้ยมันจะขาดถอยดิเนี่ยขาดมานี่
ทำไม่ดี
เดี๋ยว
แม่ช่วยตัดตัวเพิ่ม
ไปเดินเดินเดิน เออ มาเอาสีนั้นมา ขอสีนี้ มาต่ออีก
ต้องคิดมากยาวไปสวยแล้วสี
ไปตัวเดิน เดินอ้อมไป
นี่
เออเดินไปเดี๋ยวเอาอันนี้เดี๋ยวแม่มัดให้ใหม่ตามันจะเกาะ ไปเดินไปเดิน เอาจะเข้าไปทำไมเดี๋ยวยังไม่เสร็จเสร็จก่อนถอย
อ้า
จะเข้าไปทำไมล่ะมันขาดฮะ อ่ะตัวเดินมาเนี่ยขาดเดี๋ยวนี่ โอ้ย ถอย
อ๋อ
ถอยออกเอาสีนั้นมาต่อตัว ถอยออกไปทางโน้นสิ
ตายโดด
แต่แม่มัดให้อันนั้นมัดให้หน่อยเอามา เอาสีมา ไหนละตัวเออ พอไม่ต้องไปจับ พอแล้วไม่ต้องไปจับเสร็จแล้วนี่
เอ็ดตัวดัง เอ็ดเหรอ
อ่ะโต๊ะเดินไป เดินมา
ก็
ไป
เฮ้ยได้ ได้ เรามาแล้ว นี่นี่นี่ สีฟ้านี่ก็สีเหลือง
อืม โอเค
นี่สีฟ้า อ่ะเบ๊ะ อ่ะเบอร์ไม่เห็นหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มัดนี้ให้ใหม่ เดี๋ยวแม่เอานี้ออกก่อนนี้เพิ่งไม่ใส่อย่างนั้น ไหนตรงมัดมัน หันหน้าไปทางโน้นโตะ
แม่
หืม นี่ค่ะ ต้นคริสต์มาสเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้น้องจุนโตะกำลังตกแต่งอยู่ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะ ของตกแต่งค่ะ เป็นลูกบอล เนี่ย ไว้ตกแต่งค่ะ ห้อยค่ะ ได้ไหมล่ะ อ๋อนี่มันหายไปไหน มันมีแต่ตูดเหรอ นี่ แต่แต่ตูด มันไปไหน เอาวางเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแม่หาใส่ให้ ครบไหม
ไม่ใช่อะไร
อืม ร้อนไหม ออกไหม ใส่ตรงนี้ก่อน โอเค <laughs> ใส่ข้างบนไว้ให้ โอเค พอแล้วแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะให้ดูน้องจุนโตะเอากล่องของขวัญไปใส่ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะ นี่ลูกบอลค่ะ ลูกบอลเล็ก นี่ก็เป็นกล่องของขวัญค่ะ นี่ค่ะ มันก็เป็นสี หลายสีค่ะ มีหลายสี
เจ้าชาย
เออ อือฮึ ลองให้นะ นี่สีอะไรสีชมพู ตกแต่งวันคริสต์มาสค่ะ
มัน มีไว้
เออ
ถือใบข้างบนเผื่อน้องไปได้เอาเอา
เออ คริสต์มาส โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวเราขอตัวตกแต่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ
แล้วก็ไปทะเล
ค่ะ
แล้ว